ครับสวัสดีครับ เอ่อ นี่ก็ปีใหม่เข้ามาแล้วนะครับเดือนมกราคมปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพดีมีสตังค์ใช้นะครับทุกคนขอให้ทำงานอย่าง มีความสุข แล้วก็มีมิตรภาพต่อกันนะครับฟังบทเพลงผมก็ไม่ได้จับกีตาร์หลายวันนะครับ วันนี้ก็ได้จับเลยครับมาแก่ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ยกมือหน่อยทักทายหน่อยเร็ว เอฟ ซี ยกมือทักทายหน่อยเร็ว ยกมือทักทายหน่อยเร็วโอเคครับสวัสดีครับมาเลยนะครับ มีปีใหม่ มาแล้ว กลางมกราคม ขอให้ พี่น้องของเรา สุขภาพ แข็งแรง ทำงาน มีเงิน ร่ำรวยทุกคน ผม เป็น ศิลปิน เดินทาง เดินทาง สร้างสรรค์ ทำศิลปะ ด้นบทเพลงไปตามตัวตน เป็นตัวตน ตัวตนของศิลปิน ด็อกเตอร์แดง แดงเซอร์โก ครับผม เซอร์โก ศิลปิน ไปกับ เอฟ ซี เอฟ ซี คนงาม เอฟ เอฟ ซี คือกำลังใจ ศิลปิน ก็อย่างนี้ ศิลปิน ก็อย่างนี้ ก็อย่างนี้ มี เอฟ ซี คนงาม คนงามคนงาม ไปด้วยกัน ก็ส่งแรงใจ ให้พี่น้องจงสบาย ขอส่งแรงใจ จงร่ำรวยทุกคน จงร่ำรวยสุขภาพดี ในปี ใหม่ นะเออ ครับขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีสตางค์เยอะๆนะครับพอเรามีตังค์เราก็สบายขอให้เรารักกันนะครับปีใหม่นี้ก็ย่างเข้ามา โอ้โหกลางเดือนแล้วครับสิบห้า สิบหกแล้วนะครับถึงสิบเจ็ดแล้วนะครับมกราคมครับผมก็ไม่ห่างหายไปหลายวันครับขอให้ทุกคนจงมีความสุขมีสตังค์ใช้และเป็นคนดีนะ แบ่งปันช่วยเหลือต่อกันขอให้เรารักกันครับ เอฟ ซี แปะมือหน่อยจุกมือหน่อย โอ้ยา เอฟ ซี นี่ครับเดินทางไปด้วยกันนะครับยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เอฟ ซี น่ารักนะครับ โอเคครับเยี่ยมดีโอเคครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะครับ